สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับ Football Life TH ครับ ทัศนะบันๆด้านกีฬาฟุตบอลกับพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องครับ พบกันทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube Football Life TH ครับผม คลิปนี้เรามาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ 3 นะครับ รวมถึงสถานการณ์ของทีมรักทีมโปรดของผมนะครับ นี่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 หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ เป็นอย่างไรบ้างรวมถึงทีมอื่นๆที่อยู่ในข่ายลุ้นแชมป์สถานการณ์เป็นอย่างไรหลังจากผ่านไป 3 นัด แม้ว่านี่เพิ่งจะเริ่มต้นตัดสินอะไรไม่ได้มาก แต่ก็ยังพอจะมีประเด็นให้พูดถึงมีเค้าลางนะครับ มีปัญหาบางทีมก็ยังมีปัญหาบางทีมก็ มีปัญหาน้อยหน่อย แต่ทั้งทุกทีมทั้ง 20 ทีมเนี่ยก็ยังจะต้องปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้ทีมของตัวเองเนี่ยครับดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ไปไล่กัน ที่คืนวันเสาร์ก่อนเลยนะครับไบรตันเล่นในบ้าน เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในเกมที่สุดจะดราม่าทั้งจุดโทษทั้งอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดนะครับ สุดท้ายแล้วกว่าจะยิงจุดโทษลูกสุดท้ายเข้าไปจากบรูโน่แฟร์นันด์ซึ่งเป็นประตูชัยให้กับแมนยูเนี่ยก็ปาเข้าไปนาทีที่ 100 นู่นนะครับ เรียกว่า 90 บวก 10 เลยทีเดียว นะครับ ก็ทำให้แมนยูแข่งมา 2 เกมนะครับ ชนะ 1 แพ้ 1 มาอีก 1 คู่นะครับคริสตัลพาเลซเล่นในบ้านแพ้ให้กับเอเวอร์ตันทีมแกร่งอีก 1 ทีมนะครับไป 1 ประตูต่อ 2 ทำให้ท็อฟฟี่เนี่ยสามารถเก็บชัยชนะรวด 3 นัดติดเลยทีเดียวนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับเล่นในบ้านเจอเชลซีนำห่าง 3-0 แบบสุดช็อกในครึ่งแรกแต่สุดท้ายแล้วก็โดนสิงห์บลูไล่คืนเสมอกันไป 3-3 แบ่งไปคนละ 1 แต้ม คู่ดึกของวันเสาร์นะครับเบิร์นลี่แพ้คาบ้านให้กับเซาท์แฮมป์ตันไป 1 ประตูต่อ 2 ครับคืนวันอาทิตย์ ทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับดาบคู่ทีมที่ปีที่แล้วแรงเหลือเกินนะครับอยู่หัวตารางเรียกว่าอยู่ท่อนบนของตารางเนี่ยแทบจะตลอดฤดูกาลนะครับ ปีนี้มาไม่ดีครับแพ้คาบ้านแล้วก็แพ้เป็นนัดที่ 3 ของฤดูกาลนี้ด้วยต่อลีดส์ยูไนเต็ด0-1 นะครับนั่นทำให้ลีดส์น้องใหม่เนี่ย หลังจากแพ้ลิเวอร์พูลในนัดเปิดฤดูกาลก็เก็บชัยชนะ 2 นัดติดเข้าไปแล้วสำหรับลีดส์นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิล1-1 นี่ก็มีดราม่าท้ายเกมนะครับเจ้าสาริกาดงนิวคาสเซิลได้จุดโทษในช่วงต่อเวลาทดเวลาบาดเจ็บนะครับตีเสมอไปก็เจ็บปวดไปสำหรับโชเซ่มูรินโญ่นะครับ แล้วก็บิ๊กแมตช์ของวันอาทิตย์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้รองแชมป์เก่าเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ ไม่รู้จะพูดยังไงครับถ้าผมเป็นแฟนแมนซิตี้เนี่ยก็คงจะกระอักกระอ่วนใจนะครับเพราะว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยบุกกดดัน ดาหน้าเข้าใส่คู่แข่งตลอดทั้งเกมนานๆเลสเตอร์จะสวนมาทีแต่ไอ้นานๆที่สวนมาทีเนี่ยแต่ละหมัดมันเข้าจุดไคลแม็กซ์เข้าจุดโฟกัสนะครับไม่ว่าจะเข้าลิ้นปี่เข้าปลายคาง ในเกมที่มีถึง3จุดโทษแล้วก็มีแฮตทริกของเจมี่วาร์ดี้เรียกว่ามีจุดโทษตั้งแต่ครึ่งแรกยันจนช่วงท้ายเกมโน่นเลยนะครับทำให้แมนซิตี้เนี่ยสลบคาบ้านด้วยสกอร์มโหฬารนะครับแพ้ต่อเลสเตอร์ไป2-5 ปัญหาที่มันเกิดขึ้นหลังเกมเป๊ปเองก็ได้ออกมาพูดในการตั้งรับของลูกทีมรวมถึงเวลาบุกก็สร้างสรรค์โอกาสเข้าทำได้ไม่มากพอ 2 ประตูที่แมนซิตี้ได้ในคืนวันอาทิตย์เป็น 2 ลูกที่มาจากลูก set piece ทั้งคู่ นั่นแสดงว่าเกมรุกของซิตี้ที่ไม่มีกุนอาเกโรไม่มีกาเบรียลเคซุสหรือว่าในวันที่เควินเดอบรอยไม่สามารถที่จะแบกภาระของทีมได้เนี่ยผลงานก็จะเป็นแบบนี้ ปีที่แล้วแพ้ไป 9 นัดในลีกสำหรับเรือใบสีฟ้า ปีนี้เกิดปัญหาตั้งแต่ต้นมีเวลาให้เป๊ปแก้ตัวนะครับ กาชื่อทีมทีมนี้ออกจากสารระบบไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ผมบอกเอาไว้เลยใครกาชื่อเรือใบเอาไว้เนี่ยเตรียมตัวที่จะหน้าแหกได้นะ เพราะฉะนั้นเรือใบลำนี้ยังพร้อมที่จะกลับมาแล่นฉิวได้แน่นอนผมเชื่อแบบนั้นนะครับ อีกหนึ่งคู่วันอาทิตย์นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มวูฟแฮมตันไป4-0 สกอร์ค่อนข้างขาดลอยมาก แล้วก็เซอร์ไพรส์สำหรับผมมากนะครับในช่วง 2-3 ปีหลังเราจะสังเกตเห็นว่าวูฟแฮมตันเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้เป็นทีมใหญ่ทีมโตนะครับแต่ได้ไปเล่นยูโรปาลีก 2 ฤดูกาลติดนะครับและที่สำคัญการที่จะแพ้ต่อคู่แข่งเนี่ยด้วยสกอร์ขนาดนี้เป็นเรื่องที่ยาก แม้ว่าบางนัดที่จะต้องเจอกับทีมในกลุ่ม top six กลับเซอร์ไพรส์ชนะคว้า 3 แต้มจากทีมใหญ่ๆได้ด้วยซ้ำแต่ปีนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ทั้งเชฟยูทั้งวูฟเนี่ยรู้สึกจะมีออกอาการเมาหมัดนะครับวูฟเองเสียดีโอโกโจตาให้ลิเวอร์พูลเสียแมตต์โดเฮอร์ตี้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่รู้ว่า 2 คนเนี่ยจะมีปัญหากับเกมรับและเกมรุกของวูฟมากน้อยขนาดไหน แต่ตอนนี้มันส่งผลแล้วครับวูฟเล่นมา 3 เกมแพ้ไป 2 นัดหลังสุดนะครับชนะเชฟยูเพียงแค่นัดเปิดฤดูกาลเท่านั้นเอง ส่วนเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเจ้าสัวน้อยฟูลแลมน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์นะครับเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าที่เพิ่งจะเล่นเป็นนัดที่ 2 ก็แพ้ไปอีกสำหรับฟูลแลมนะครับทำให้เจ้าสัวน้อยเจ้าบ้านเนี่ยทำสถิติแพ้รวด 3 เกมแรกของฤดูกาลตามหลังเชฟยูไปนะครับส่วนแอสตันวิลล่าเล่นมาแล้ว 2 นัด ชนะ 2 นัด ยิงได้ 4 ไม่เสียประตูเลยตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ 4 ของตารางแล้วนะครับส่วนคู่สุดท้ายเมื่อคืนนี้นะครับหงแดงลิเวอร์พูลแชมป์เก่าครับเปิดแอนฟิลด์เจอกับอาร์เซนอล2นัดแรกที่เจอกัน 2 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นฝ่ายของอาร์เซนอลที่ชนะในเดือนกรกฎาคม 2-1 แล้วก็คอมมูนิตี้ชิลด์เสมอใน 90 นาที 1-1 แล้วก็ชนะจุดโทษลิเวอร์พูลไป เกมนี้เดอะค็อปทั่วโลกหมายมั่นปั้นมือที่จะล้างแค้นแล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับรูปเกม ถ้าไปย้อนดูก็คงจะไม่ได้แตกต่างจาก 2 เกมก่อนหน้านั้นที่ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยพลาดพลั้งต่อมิเกลอาร์เตต้าแต่ก็เป็นเพราะว่า 2 นัดก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลพลาดในการตั้งรับแล้วกองหน้าก็ไม่สามารถยิงได้แม้ว่าจะครองบอลบุกมากกว่าแต่เมื่อคืนนี้ตรงกันข้ามครับลิเวอร์พูลทำได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบบุกกดดันตั้งแต่ต้นจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วจบด้วยสกอร์3-1 แม้ว่าจะโดนอาร์เซนอลขึ้นนำก่อนนะครับในนาทีที่ 25 จากอเล็กซองลากาซัต ลูกนี้ที่ลิเวอร์พูลเสียให้กับอาร์เซนอลนะครับก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันตั้งแต่การ โดนอาร์เซนอลโต้มาเล่น 1-2 ตั้งแต่ช่วงกลางสนามลากาเซตให้ ออกไปทางซ้ายซ้ายเปิดเข้ามา จะมาให้วิลเลียนทางขวา นะครับจังหวะแรกฟานไดเตะสกัดไม่โดนบอลมาถึงแอนดรูโรเบอร์สันก็ควรที่จะเคลียร์ได้แต่กลายเป็นว่าเตะไปเข้าทางอเล็กซองลากาเซตทั้งที่ลากาเซตเองอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับก็ยิงโล่งๆแม้ว่าจะยิงไม่เต็มเท้าแต่มันก็จ่อเหลือเกินนะครับ บอลตกพื้นอลิสันเบเกอร์ก็เสียจังหวะไปด้วยนะครับเด้งข้ามเข้าประตูไป แต่ลิเวอร์พูลก็ตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วนะครับจากเกมทางฝั่งขวาเช่นเดียวกันเป็นทั้งเกอิต้าฟิมิโน่ช่วยกันจนสุดท้ายแล้วบอลหลุดไปถึงซาร่าในกรอบเขตโทษก็ ยิงยัดเข้าไปนะครับเบรนเลโน่ปัดออกมาเข้าทางซาดิโอมาเน่ซ้ำจอจอตีเสมอ 1-1 นาทีที่ 28 ใช้เวลา 3 นาทีเอาคืน หลังจากนั้นนะครับนาทีที่ 34 แอนดรูโรเบอร์สันก็แก้ตัวได้สำเร็จนะครับเมื่อลิเวอร์พูลได้บอลครอสมาจากทางฝั่งขวาโดยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผู้เล่นของอาร์เซนอลเหมือนจะมีโหม่งเช็ดโดนบอลอยู่คนหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าใช่เฮกเตอร์เบเยรินหรือเปล่านะครับบอลมันมาตกที่แอนดรูโรเบอร์สันซึ่งยืนอยู่โล่งๆนะครับก็ แตะจังหวะแรกค่อนข้างยาวแต่ก็ยังเร็วพอนะครับที่จะตามไปสกิดบอล ผ่านมือของเบรนเลโนเข้าไปให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ 2-1 นะครับในช่วง 3 นาทีที่ 34 หลังจากนั้นก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังอาร์เซนอลเองมีโอกาสที่จะ ตีเสมออยู่ 2 ครั้ง 2 ครานะครับจากอเล็กซองลากาเซตแต่ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลกลใดนะครับดูว่าลากาเซตเองแข้งขาจะอ่อนปวกเปียกลองไปย้อนดูแล้วกันนะครับประตูแรกที่เขายิงเนี่ยเขายิงไม่เต็มเท้าเรียกว่ายิงแป๊กก็ว่าได้แต่มันก็เหมือนกับเก่งบวกเฮงแต่พออีก2จังหวะในครึ่งหลังนี้เขามีโอกาสซัดตีเสมอความผิดพลาดจากการเช็คล้ำหน้าของ กองหลังของลิเวอร์พูล2จังหวะเนี่ยนะครับ ก็ได้อลิสันเบเกอร์ช่วยเซฟเอาไว้ทั้ง2จังหวะลูกแรกลากาเซตพยายามที่จะเหมือนกับพยายามจะชิปนะครับพยายามจะชิปให้ข้ามตัวอลิสันแต่ก็ไม่พ้นก็ติดเซฟลูก2ก็พยายามที่จะยิงให้ผ่านมือก็น่าจะติดบริเวณ แขนขวาต้นแขนขวาประมาณนี้นะครับก็สุดท้ายแล้วพอไม่ได้ลิเวอร์พูลก็ยังบุกกดดันต่อเนื่องแล้วช่วงท้ายที่เปลี่ยนดิโอโก้โจตาลงมาเนี่ยนะครับเขาก็มีโอกาสที่จะยิงก่อนหน้านั้นเนี่ยครั้ง2ครั้งแต่ก็หลุดกรอบไปนะครับจนมาถึงนาทีที่88ขออภัยดิโอโก้โจตาก็ได้สบโอกาสอีกครั้งหนึ่งจากลูกโหม่งเคลียร์ออกมาของกองหลังอาร์เซนอลนะครับเก็บตกหน้ากรอบเขตโทษแทบจะอยู่บนเส้น18หลาเลยนะครับซัด แบบไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่แต่บอลมันทิศทางดีนะครับลอดวางขากองหลังอาร์เซนอลเสียบเสาเข้าไปหมดสิทธิ์ที่เบรเลโนจะเซฟได้เป็นประตูปิดกล่องให้ลิเวอร์พูลชนะ3-1ในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทำให้ตอนนี้ เลสเตอร์นะครับมี 9 แต้มนำเป็นจ่าฝูงด้วยสกอร์ด้วยการผลิตสกอร์นะครับยิงได้ถึง 12 ลูก เฉลี่ยนี่ตกนัดละ 4 ลูกเลยนะครับเลสเตอร์ของเบรนแดน โรเจอร์สูน่ากลัวมากนะครับกองหลังก็ แหมต้องบอกว่าก็ไม่ค่อยดีนะครับเสียไปถึง 4 ลูก เพียงแต่ว่ากองหน้าช่วงนี้คมนะครับก็ยังเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำอยู่เอเวอร์ตันนะครับลิเวอร์พูลก่อนนะครับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ได้ลูก 3 จากโจตานี่ก็กลายเป็น บวก 5 นะครับยิงได้ 9 เสีย 4 ก็เก็บได้ 9 แต้มก็แซงเอเวอร์ตันขึ้นไปอยู่ที่ 2 ชั่วคราวนะครับด้วยประตูได้ที่มากกว่าแต่บวก 5 เท่ากัน นะครับลิเวอร์พูลก็อยู่รองจ่าฝูงส่วนเอเวอร์ตันทีมร่วมเมืองอยู่อันดับ 3 ครับยิงได้ 8 เสีย 3 บวก 5 เช่นกันแต่ยิงได้น้อยกว่าลิเวอร์พูลมี 9 แต้มส่วนแอสตันวิลล่าอยู่ top 4 ครับอันดับ 4 มี 6 แต้มจาก 2 นัดยิงได้ 4 และยังไม่เสียประตูเลยนะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียว ส่วนท้ายตารางก็ทีมที่แพ้รวดก็มีอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับฟูลแลมนั่นแหละครับที่ดองบวยอยู่ตอนนี้ ซึ่งดาบคู่เองก็น่าสนใจว่าปีนี้จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะ อ่ะทิ้งท้ายกันนิดนึงนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเล่นมาแล้ว 3 นัดนะครับนัดแรกชนะลีดส์ยูไนเต็ดมาแบบใจหายใจคว่ำนะครับ4-3 นัดที่แล้วก็บุกไปชนะเชลซีมา2-0 ก็ถือว่าเป็นงานง่ายกว่าที่คิดเพราะว่าเชลซีเองก็ไปพลาดโดนไล่ออกในช่วงใกล้จะหมดครึ่งแรกจากคริสเตนเซนนะครับก็ทำให้ครึ่งหลังลิเวอร์พูลด้านหน้าบุกแล้วก็มาได้ประตูชนะไป2-0 จากคนที่มากกว่าก็คงจะวัดอะไรไม่ได้มากนะครับส่วนเกมเมื่อคืนนี้ <coughs> กับทางด้านไอ้ปัญญาอาร์เซนอล ก็เรียกว่าแทบจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแม้ว่าเตียโคอาคันทาราที่แฟนลิเวอร์พูลหลายคนอยากจะเห็นฟอร์มอยากจะให้ลง คุมในแผงมิดฟิลด์เนี่ยไม่ผ่านการทดสอบความฟิตก็ ไม่เป็นไรนะครับนี่คือ ผู้เล่นเชิงลึกหรือว่าผู้เล่นตัวสำรองที่อยู่ในสต็อกของลิเวอร์พูลที่ผมรู้สึกว่ามันดูจะแข็งแกร่งกว่า 2 ฤดูกาลที่แล้วในความรู้สึกผมนะครับส่วนแฟนๆลิเวอร์พูลท่านใดมองเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้แต่สำหรับผมรู้สึกว่าการเซ็นสัญญาติอาโก อาคันทารากับดิโอโกโจตาเข้ามามันทำให้ขุมกำลังสำรองของลิเวอร์พูลแข็งแกร่งมากกว่า 2 ฤดูกาลที่แล้วปัญหาเดียวที่ผมกังวลตอนนี้คือเกมรับ ว่าลิเวอร์พูลจะแก้ไขเอาตัวรอดไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่เพราะ JK ก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าจะไม่ซื้อเซ็นเตอร์ฮาฟตัวใหม่เข้ามาในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับตลาดจะปิดลงในวันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีทางเลือกในแผงหลังถ้าไม่ซื้อเพิ่มก็มีฟานไดมีโกเมสเนี่ยเป็นตัวหลักแล้วก็รอเจอมาติบหายเจ็บกลับมาก็อีกประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ทางด้านของฟาบินโญที่สามารถถอยลงไปเล่นได้เหมือนวันที่เจอกับเชลซีแล้วก็ทำได้ดีสิด้วยแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีพวกดาวรุ่งอย่างคูเมติโออย่างริส วิลเลียมนะครับที่ลงในคาราบาวครับเซฟฟันเดนเบิร์กอะไรพวกนี้นะครับก็ อาจจะคอยขึ้นมา standby ในวันที่พวกตัว หลักๆเนี่ยเขาไม่ฟิตแต่ทีนี้ว่าในช่วงเดือนตุลาคมนะครับวันที่ 1 ตุลาคมจะมีการจับสลากแบ่งสายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบ่งกลุ่มนะครับก็จะทำให้โปรแกรมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาไหนจะคาราบาวครับ ที่ลิเวอร์พูลจะเจออาร์เซนอลในคืนวันพฤหัสบดีที่ 1 นี้นะครับตี 1:45 แล้วพอจับสลากแบ่งกลุ่มเสร็จมันก็จะมีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเข้ามาตุลาพฤศจิกาธันวา ทีนี้ JK จะสลับหมุนเวียนยังไงในวันที่มีนักเตะตัวหลักบาดเจ็บ มันจะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับเกมใหญ่ๆไหมเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับทีมกับเกมที่มันสำคัญสำคัญไหมแล้วพวกดาวรุ่งจะพิสูจน์ตัวเองได้ไหมอันนี้คือสิ่งที่แฟนๆจะต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับเพิ่งจะเริ่มฤดูกาลมาเพียงแค่3นัดผมยังไม่ขออนุญาตพูดถึงคำว่าแชมป์แล้วกันแม้ว่า หลายๆท่านจะบอกแล้วว่านี่คือฟอร์มแชมป์ชัดๆลิเวอร์พูลยังไงก็รักษาแชมป์ได้แน่นอนแต่ผมออกตัวและบอกเอาไว้ก่อนเลยนะครับในฐานะที่เราเชียร์ฟุตบอลกันมาอย่างยาวนานไม่มีบัญญัติไตรยางศ์ไม่มีอะไรที่มันสำเร็จรูปเพียงแค่การเริ่มต้นได้ดี นะครับเพียงแต่ว่าการที่เราออกสตาร์ทได้ดีเหมือนปีที่แล้วที่เราไม่แพ้ใคร10กว่านัดแม้ว่าจะขาดอลิสันเบเกอร์ไปก็ตาม แล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะครับฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลก็เสียประตูง่ายแบบนี้ในช่วงที่อลิสันเบเกอร์ไม่ได้ลงนะครับเสียประตูแทบทุกนัดเลยแต่ว่า1ลูกบ้าง2ลูกบ้าง3ลูกบ้างแต่สุดท้ายแล้ว JK ก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนจนพวกตัวหลักกลับมาอลิสันกลับมาแล้วสุดท้ายลิเวอร์พูลก็ยังกลายเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีก2ฤดูกาลติดต่อกันมาดูปีนี้นะครับออกสตาร์ทก็เหมือนเดิมคือเสียประตูค่อนข้างง่ายผมคิดอยู่อย่างหนึ่งในมุมมองทัศนะบ้านๆของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่านี่มันเป็น ฤดูกาลที่4ที่5ของ JK แล้วที่ พยายามที่จะปรับเขาเคยพูดมา ก่อนเปิดฤดูกาลก่อนว่าลิเวอร์พูลจะพยายามปรับเปลี่ยนแท็กติกปรับเปลี่ยนยุทธวิธีในเกมการเล่น ในแต่ละแมตช์ในแต่ละฤดูกาลเพื่อไม่ให้1คู่แข่งจับทางได้2เพื่อเป็นการพัฒนายกระดับทีมให้ ขึ้นไปลุ้นความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนี่คือสิ่งที่ JK พยายามใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นพอมันเริ่มต้นฤดูกาลและปีนี้โควิดก็ระบาดเกม pre-season ก็แทบจะนับนิ้วได้นะครับโชคดีที่มี Community Shield เข้ามาคั่นด้วยแล้วก็โชคดีที่ช่วงท้ายฤดูกาลลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์ได้เร็วทำให้เกมที่เหลือเนี่ยมันก็เหมือนกับได้ลองทีมได้ลองอะไรไปบ้างด้วยก็เลยเหมือนจะได้เปรียบทีมใหญ่ๆทีมอื่นเหมือนกันอย่างเช่นแมนซิตี้เนี่ยก็ดูยังไม่คงเข้าซี่เข้าทางเชลซีเองซื้อตัวมาเยอะก็ดูจะ เหมือนกับจะรีดศักยภาพของพวกนักเตะตัวใหม่เนี่ยยังได้ไม่เต็มที่อาร์เซนอลเองก็เหมือนจะดีแต่ก็เนี่ยครับก็ยังมีปัญหาอยู่ให้ครุ่นคิดว่าขุมกำลังของอาร์เซนอลเองถ้าหมด 11 ผู้เล่นตัวจริงที่เจอกับลิเวอร์พูลแล้วมีตัวใดคนหนึ่งบาดเจ็บมาโอบาเมยองเจ็บมาแล้วก็แซดเจ็บมา หรือพวกกองกลางอย่างชาก้าเจ็บมาเนี่ยใครที่จะลงมาแทนแล้วจะทำผลงานแบกทีมให้ได้รับผลการแข่งขันที่ดีได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ระยะยาวต่อไปไหนจะรวมถึงสเปอร์ไหนจะรวมถึงแมนยู ที่เหมือนกับเอาตรงๆตอนนี้คือทีมในกลุ่ม top six นะครับลิเวอร์พูลแมนซิตี้ แมนยูเชลซีสเปอร์อาร์เซนอลเนี่ยผมรู้สึกว่า มีเพียงแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวที่เหมือนจะ รักษาทรงแล้วก็รักษาผลงานต่อยอดจากปีที่แล้วได้ดีกว่าทีมอื่นๆนะครับส่วน2ทีมที่พุ่งขึ้นมาแล้วก็น่าเซอร์ไพรส์ก็คือเลสเตอร์กับเอเวอร์ตัน2ทีมนี้เนี่ยเดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยมาคุยกันนะครับผมก็เชื่อว่าในใจผมมีแล้วแหละว่าจะพูดถึงเลสเตอร์กับเอเวอร์ตันยังไงนะครับ แล้วก็เชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลหรือว่าแฟนๆฟุตบอลหลายคนก็คงมองเอเวอร์ตันกับเลสเตอร์อาจจะบางคนมองเหมือนผมบางคนอาจจะมองแตกต่างก็แล้วแต่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ 3 แล้วก็พูดถึงผลงานของลิเวอร์พูลทีมเชียร์ของตัวเองบ้าง เล็กน้อยนะครับไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดอะไรมากตามทัศนะบ้านๆของผมเองนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วมาพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Football Life TH ครับสวัสดีครับ